นี่เกส เกส ไอเกส โอ้ย อะไรวะ ตอนนี้ slasher กำลังไล่ survivor คนอื่นอยู่นะ เป็นเกสก็รีบไปช่วยดิวะ ไม่ ขี้เกียจ มึง มึงหมายความว่ายังไง ขี้เกียจ เออ ก็ตามนั้นแหละ กูขี้เกียจแล้ว ต้องออกไปเสี่ยงอันตรายทุกตาอยู่คนเดียวนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเว้ย แต่เพื่อนๆในทีมเราอาจจะตายห่ากันหมดก็ได้นะเว้ย ก็บอกอยู่ไงว่า แต่ว่าตอนนี้ปาร์ตี้ noob กำลังตกอยู่ในอันตรายนะอ๋องั้นเหรอ
อย่าอย่าอย่าทำฉันเลยนะ ฉัน ฉันขอร้องล่ะ
แกน่ะยังกระจอกไป เออวะเอาจริงๆก็ต่อยให้มันจบๆไปเลยก็ได้นี่วะไม่เห็นต้องบอกให้เสียเวลาเลย <coughs> นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนหรือเปล่าล่ะ
ว้าว้าวคุคุณเกสเทเท่สุดๆไปเลยค่ะ
<laughs> สุดท้ายก็ happy ending อะนะ ใช่แล้วล่ะ เห็นด้วยเลย เกสเท่มากเลยนะ
Round and round we go.